ล้อยางโช้ค ช่วงล่างทั้งหมดอะ
อ่าฮะ
ล้อยางโช้คเบรก
ครับ
ประมาณแปดแสนกว่า
เฉพาะล้อเบรกยางโช้คก็ล่อไปเกือบล้านแล้วถูกไหมพี่
ใช่ คือร้านหนึ่งเนี่ยราคาต้นทุนผมนะ
อ่าครับโอ้
ไม่ใช่ราคาคือผมมาทำร้านตกแต่งเอาผ่านเนาะ
อ่าครับพี่ ครับ
ผมก็อันนี้คือราคาที่ผมเอาเข้ามาเอง
แล้วถ้าเกิดราคาราคากลางที่ลูกค้าจะต้องแต่งตามพี่
น่าจะล้านบวกครับ
โอ้โหล้านบวกนั้นเพื่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปรับชมเจ้า Toyota Alphard สี่สิบ Exclusive เรานะครับนี่เลย แต่รับประกันเลยว่าคันนี้แต่งเกินล้านแน่นอนเพื่อน หล่อมากโคตรหล่อทุกคน เป็นไง สำหรับใครที่กำลังรอชมคลิปรีวิวเจ้า Alphard สี่สิบ Exclusive เราคลิปนี้ผมจัดให้แล้วรับประกันเลยว่าคันนี้ของแต่งคือแบบโคตรโหดเลยเดี๋ยวพาไปดูตัวระบบช่วงล่างนั้นเพื่อนนะทั้งหมดเลยนะนี่เป็นไง ล้อ บี ซี ประกบด้วยเบรก Endless Monomoc Rally เพื่อนชุดนี้ผมบอกเลยระบบช่วงล่างเกือบล้านนั่นเพื่อนโหโคตรโหดเลยเป็น Endless หก pot หน้าหลังด้วยเพื่อนโหเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาเจาะกันนะว่า Endless ตัวนี้มันต่างยังไงกว่าตัว Endless ทั่วไปนั้นเพื่อนนะ โคตรสุดเลยเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชม Toyota Alphard Exclusive เราคันนี้กันเลยครับผมไป
สนับสนุนโดย เอ เอ็น พี Performance รับ Modify เครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น คัสตอมจูน บาย เล็บเอ็กซ์ จูนนิ่ง มาที่นี่จบในที่เดียว ทั้งแต่งและจูน
ไปครับทุกคนไปรับชม Toyota Alphard ของพี่อิกกันเลยครับผมพี่อิกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในคลิปนี้รบกวนมาชมรถใหม่พี่อิกเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่อิกแนะนำหน่อยคันนี้เป็น Alphard ตัวไหนครับพี่อิก
คันนี้เป็น Alphard Exclusive เราครับพี่เป็นสีเทา
ครับผม ครับผมถามนิดนึงพี่อิกก่อนหน้านี้ก็ใช้
ฮะ
Alphard มาเนาะทำไมถึงชอบ
ใช่
Alphard อ่ะพี่
ก็มันเป็นรถครอบครัวพี่แล้วมันไปไหนมันก็ไปได้
อ่าครับผม ครับผม
ไปได้ทุกที่อ่ะขึ้นเหนือลงใต้ได้หมดครับ
ครับปกติคือใช้รถตู้เป็นหลักเลยป่ะพี่
ตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้วก็ใช้รถตู้เป็นหลักสมัยก่อนก็เราก็ขับรถสปอร์ตเนาะเพราะว่าเราแบบ
อ๋อ อ่าครับผม
ยังวัยรุ่นอยู่อ่าแต่ตอนนี้เราก็มีอายุละเราก็เลยเลือกใช้รถคันนี้
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปดูของแต่งผมถามต่อนะพี่ทำไมถึงเลือกซื้อเป็นตัว Exclusive เราอะพี่ทำไมถึงไม่ไปเลือกพวก Vellfire ครับ
คืออย่างพวก Alphard Vellfire อ่ะมันจะมีหลายรุ่นมาก
ครับ
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อป
อ่าครับผม
ของ ท็อปสุดของรุ่นนี้ณตอนนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ภายในมันก็จะแบบมีระบบที่แบบดีกว่านวดได้เบาะนวดได้มีทีวงทีวี
ครับ
ครบครันนะครับ
ครับผม
อ่า
ราคาต่างกันไหมครับพี่
ราคาต่างไหมต่างครับ
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นรถอ่านำเข้าเนี่ยมันก็อยู่ประมาณตอนนี้อยู่สามล้านกลางแต่รุ่นนี้ก็อยู่สี่ล้านห้าก็ต่างกันอยู่หนึ่งล้าน
ครับ โอ้แพงแพงกว่าล้านเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โหสุดยอดสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงเพื่อนว่าอย่างคันเนี้ยตัว
ครับ
Alphard สี่สิบ Exclusive เรามีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างอย่างคันนี้ด้านหน้าทำอะไรบ้างครับพี่
ด้านหน้าก็จะมีลิ้นคาร์บอนครับ
ลิ้นคาร์บอน
อ่าแล้วก็จะมีตัวคิ้วคาร์บอน
ครับ
แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก
ครับผม
แล้วมีกรอบป้ายทะเบียน จี อาร์
อ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนั้นเพื่อนนะนี่ จะมีลิ้นหน้าคาร์บอนหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ของพี่เลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่นี่งานที่ร้านเลยครับผม
อ๋อโอเคก็จะบางๆเข้ารูปเลยนะเพื่อนนะแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกถูกไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคาร์บอนเพิ่มนั้นเพื่อนนะประมาณนี้คือถ้าเกิดเป็นตัว
ครับ
Exclusive เราอะพวกของแต่งต่างๆกระจังหน้าเราแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยถูกไหมพี่
คือถ้าเกิดเราเนี่ย
ครับ
ด้านหน้ามันก็จะเหมือนตัวธรรมดาทั่วไป
อ่าครับพี่
เราก็จะดูไม่ค่อยออกหรอก
อ่าครับผม
อ่าคือ เราจะดูออกก็ต่อเมื่อมันจะมีแบบข้างๆที่แบบมีโครเมียม
อ๋ออ่าครับผม
แล้วก็ภายในอ่ามันเน้นภายในมากกว่า
โอเคก็คือตัว
อ่า
Exclusive เรากับพวก Vellfire ส่วนใหญ่หลักๆจะต่างกันภายในถูกไหมพี่
ภายในเป็นหลักเลย
ภายในเป็นหลักโอเคครับผมต่อไปถามเรื่องสีนิดนึงพี่คันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะพี่
ครับ ครับ อ่าสีเทาของ Toyota Thailand ครับ
อ่าครับผม
ซึ่งสีเทาเนี่ยมันจะไม่มีรถรถนำเข้าจะไม่มี
อ่าครับพี่
มีมันก็จะนำเข้าจากฮ่องกง
ครับผม
อ่าถึงจะมีสีนี้
แตกต่างกันไหมพี่แตกต่างกันไหมนำเข้าฮ่องกง
ฮ่องกงฮ่องกงกับรถไทยแลนด์สเปคเดียวกันครับ
ครับ อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นฮ่องกงเนี่ยมันจะมีเทอร์โบ
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นไทยแลนด์เนี่ยมันก็จะมีแต่ไฮบริดขับสี่
ครับ อ๋อโอเคโอเคเอาจริงรายละเอียดก็เยอะนะพี่น้องเอาผ่าน
อ่า ครับ เดี๋ยวมันจะมีขับสี่ขับสองด้วย
เออรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีใกล้นะจะเป็นสีสีออกเทาๆนะเพื่อนออก
อ่า ครับ
metallic ถูกป่ะพี่เนาะ metallic เทาหายากไหมพี่ในประเทศไทย
metallic เทาใช่ ก็สิบสิบต่อสองอ่ะ
สิบต่อสองโอ้โหก็ใช้ได้นะทุกคนนะสีนี้
ใช่ ส่วนมากจะเป็นขาวกับดำ
อ่าใช่ส่วนใหญ่คนซื้อเอาผ่านก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเน้นขาวกับเน้นดำหน่อยพี่
ใช่ครับ
อ่าครับผมอู้แต่คันนี้คือแบบสีสวยมากนะทุกคนนะต่อไปเรามาไฮไลท์กันดีกว่าพี่เอก
ครับ
นั่นก็คือเรื่องระบบช่วงล่างถูกไหมพี่
อ่าครับ
อ่าเดี๋ยวไล่ให้ผมหน่อยพี่เอาตั้งแต่ล้อเลย
อ่าคันนี้เป็นล้อ บี ซี Force นะครับสั่งตัดอ่าตัวเบรกก็เป็น
ครับผม ครับ
L S
ครับ
Rally ครับผม
ครับผม
เป็นหก pot นะครับ
ครับผมเดี๋ยวผม
อ่าแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นโช้ค Profender
ครับเดี๋ยวผมไล่ล้อนะอันนี้เป็นล้อ บี ซี ตัวไหนนะพี่
อ่า บี ซี จำรหัสไม่ได้เหมือนกัน
เป็นสองชิ้นนะพี่เนาะ
เป็นล้อสองชิ้น Force
เป็นล้อสองชิ้นก็คือพี่อีกจะใช้เป็นสีเดียวกันเลยถูกไหมพี่
ใช่ อ่าสีนี้มันจะเป็นสีแบบ
ใช่ไหมก้านกับตัวขอบทุกอย่างคือสีเดียวกันเลยใช่ปะ
ตอน อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า brush brush black ครับอันนี้ดำเงา
อ่าฮะ ครับผม
คนละสีนะเหมือนจะเหมือนแต่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อแต่มันสีใกล้เคียงกันเลยเนาะพี่เนาะ
สีแค่เคียงแต่ไม่ใช่
เสียสีอ๋อถ้าเกิดมองใกล้ๆตรงนี้จะเป็นดำถูกไหมพี่
คือส่วนมากสมัยก่อนนะที่เขาชอบสั่ง บี ซี กันเขาสั่งก้านดำด้านใช่ไหม
ครับ อ่าใช่พี่ใช่ขอบดำเงาอ่า
ขอบดำเงา แต่พี่พี่มองว่ามันดูแบบมันดูเก่าอ่ะ
อ่าครับผม
พี่ก็เลยอ่ะตอนนี้พี่เขาบอกว่า ผมล้อล้อชุดนี้ผมก็สั่ง บี ซี เนาะ
ครับผม
ผมก็เลย เปลี่ยนใหม่
ครับผม
เอาให้มันดูแบบวาวหน่อย
ครับ
มันก็เป็นสี brush black ครับ
เอาจริงสีตัวก้านอ่ะจะคล้ายๆกับตัวสีรถนะพี่เนาะ
ใช่คือพี่
เออ
คือคือคือผมคือผมจงใจให้มันคล้ายกับสีรถ
คล้ายๆเลย เออคล้ายๆเลย
แล้วก็เบรกอ่ะให้มันสีอ่อน
ครับผมมันก็จะเด่นขึ้นมาเนาะพี่เนาะ
อ่า ใช่เบรกมันจะได้เด่นไง
ครับผมยางเป็นโตโยถูกไหมพี่
ยางโตโย่ครับ
โตโยครับผมต่อไปมาคุยเบรกนิดนึงพี่อีก
ครับ
ชุดนี้น่าจะเป็นชุดเดียวในไทยถูกไหมพี่
มันก็ไม่ได้ชุดเดียวในไทยหรอกก่อนหน้านี้มันก็มีคนใส่แล้วแหละ
ครับผม อ่าครับพี่
แต่ผมเอาเข้ามาแรกๆแต่ผมรอรถอยู่ประมาณปีหนึ่งอะ
ครับ อ่าครับพี่
คันนี้รอปีหนึ่ง
โหอันนี้มันเป็นตัว Endless Monoblock ตัวไหนนะพี่
Endless Mono Rally ครับผม
Mono Rally มันต่างยังไงกว่า Mono ธรรมดาพี่
อ่าก็ตัวตัวเสื้อมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
อ่าครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะ lightweight กว่า
เบากว่า
ลูกสูบข้างในก็ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็
ครับผม
ตัวเบรกอะ
ครับ
เวลาเบรกอะกระชับขึ้น
อ๋อซึ่งจะดีกว่า
ใช่
monoblock ถูกไหมพี่
ใช่แล้วก็ผ้าเบรกเนี่ย
ครับผม
ตัวเนี้ยใช้เป็น เอ็ม เอส เจ็ดสิบสอง สีมันจะเข้ม
ครับผม อ๋อ ใช่ใช่ใช่คือเห็นเห็นเด่นออกมาเลยครับทุกคน
ใช่ใช่
คือผ้าเบรกมันจะใหญ่กว่าตัวปั๊มหน่อยพี่
เพราะผ้าเบรกจะชัดเลยว่าเป็นตัว racing
เออใช่ใช่มันจะแบบมันจะชัดเลยมันจะสีมันจะเด่นออกมานะทุกคนนะโหจานขนาดเท่าไหร่ครับพี่อีก
ครับ อ่าคันนี้สามเจ็ดศูนย์ครับ
สามเจ็ดศูนย์นะเพื่อนไม่ติดนะพี่อีกเนาะ
ครับ ติดไหมติด
อ๋อติดใช่ไหม
ลองมาแล้ว
อ๋อนี่คือลอง spacer มาพี่
ใช่นี่ขนาดสั่งตัดแบบเขาเรียกว่าหลบเบรกแล้วนะ
โห อันนี้ขนาดล้อฟอสสั่งตัด บี ซี ทุกคนนะลบเบรกนะยังแบบ
นี่น่าจะห้ามิล
เฉียดเลยอ่ะโหสุดยอด อันนี้ผมไล่ราคาก่อนพี่
ครับ
ตัวล้อกับยางประมาณเท่าไหร่พี่
ล้อยางโช้คช่วงล่างทั้งหมดอะ
อ่าฮะ
ล้อยางโช้คเบรก
ครับ
ประมาณแปดแสนกว่า
โหเกือบล้านนะทุกคนนะเซตนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหสุดยอดแล้วถามต่อพี่คันนี้ช่วงล่างของอะไรครับพี่
ช่วงล่าง Profender ครับ
Profender
ครับ
ทำไมถึงเลือก Profender อ่ะพี่
ก็ตอนนั้นมันผมมองว่าผมไม่มี choice
ครับผม
ผมก็เลยอยากได้แบบโช้คที่แบบ service ง่าย
อ่ะครับ
อ่าร้านร้านร้านที่เชนไทยเวิร์คเขาแนะนำว่า
อ๋อ
ตัวตอนเนี้ยถ้าเกิดเหมาะเหมาะเหมาะสมกับผมอ่ะเขารู้นิสัยผมไงว่าผมอ่ะชอบทรงประมาณไหน
ครับ ครับ ครับผม
ผมก็บอกว่าเอาตามที่พี่ว่าเลย
ครับ
อ่านั่นแหละครับ
ปกติ Alphard เขาจะใส่พวก head drive กันป่ะพี่ใช่ป่ะหรือว่า ไอ เอส อาร์ ถูกไหมครับ
มันก็จะมีตอนนั้นที่ผมใส่อ่ะมันจะมี Head Drive
ครับ
มี Profender
ครับ
มี อาร์ เอส อาร์
ครับผม
อ่าผมก็เลยมองว่า Profender น่าจะดีสุดณตอนนั้น
อืมครับ feel มันประมาณไหนอะพี่
feel ประมาณไหนมันก็นุ่มหนึบนะ
นุ่มหนึบ
ใช่
อ่าครับผมราคาแพงไหมพี่ตัว
ครับ
Profender
หรือราคามันจะย่อมเยาวด้วย
ครับ
ชุดนี้อยู่ห้าหมื่นเองโช้ค
แล้วเอาจริงราคาก็จะเบียดเบียดกับ ไอ เอส อาร์ ถูกไหมพี่
เบียดไหม อาร์ เอส อาร์ อยู่ หกเจ็ดหมื่นนะ
โอ้โอเคโอเคพี่ประมาณนี้
ใช่ อาร์ เอสอาร์จะแพงกว่าครับ
อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของแต่งเพิ่มต่อนั้นเพื่อนอย่างด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างคาร์บอนถูกไหมครับ
ครับ อ่ะคาร์บอนครับ
คาร์บอน
แล้วก็นี่เป็นไฟเลี้ยว เอ วี เอส Japan
ไฟเลี้ยวอ่าอันนี้คือเป็นของญี่ปุ่นถูกไหมพี่
ของแต่งใช่ของญี่ปุ่นครับ
ของแต่งเพิ่มนะก็คือไฟเลี้ยวตรงนี้นะเพื่อนนะ
ใช่
โอเคแล้วก็มีตัว
เลนกระจก
เลนส์ตัดแสงตรงนี้
ของ Toyota Japan Accessory ครับ
โหนี่ก็ของญี่ปุ่นนะเพื่อนนะของนอกนะเซตนี้แพงไหมเนี่ยพี่อีกเซตญี่ปุ่นนะ
ครับ ก็ กระจกนี้สองหมื่น
โอ้
ครอบกระจกหกพันห้า หกพันเก้า
ครับผม
เลนกระจกหกพันเก้า
โหหลักๆคือจะแพงตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเหรอพี่
ไฟเลี้ยวสองหมื่นใช่ไฟเลี้ยวมันจะมาพร้อมครอบกระจกเลย
โอ้ อ๋อขึ้นมาทั้งเซตเลย
เพราะของเดิมมันแค่นี้เอง
อ๋อ โอเคโอเคทุกคนนะนี่ใครอยากรู้ก็ถามราคาให้แล้วกันศาสตร์ใส่เพิ่มใช่ไหมครับพี่
กันศาสตร์ จี อาร์ Sport ครับของญี่ปุ่น
จี อาร์ Sport ครับผมแล้วก็พวกตรงนี้คือติดตั้งเพิ่มด้วยไหมพี่
อันนี้เป็นโลโก้ของ Accessory Toyota มันจะมีไฟครับกลางคืน
อ๋อก็คือรถเดิมๆเปล่าๆเลยไม่มีให้ถูกไหมพี่
รถเดิมๆเปล่าๆมันจะเป็นโลโก้ธรรมดาแล้วก็เป็นเหมือนโครเมียมข้างในเป็นเป็นชั้นเดียวนี่เป็น
อ่าครับ
สามดี
ครับ
เห็นไหม
อ๋อโอเคโอเคอันนี้คือติดตั้งเพิ่มนั้น
ทางเพิ่มครับ
นะ ติดตั้งเพิ่มแล้วก็จะมีมือเปิดที่เป็นคาร์บอนนะครับทุกคนประมาณนี้สเกิร์ตข้างคาร์บอนถูกไหมครับ
เปิดคาร์บอนอ่าครับ คาร์บอนครับ
นี่คาร์บอน
เป็นแยกชิ้นเลยนี่
เป็นสองชิ้นเลยนะเพื่อนเห็นปะ
ใช่เวลาขึ้นก็จะขึ้นได้เลย
อ๋อโอเคก็จะเป็นสเกิร์ตสองชิ้นเลยนะเพื่อน
ครับ
ก็จะดูแบบบางๆเข้ารูปเลยนะครับทุกคนประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างล้อด้านท้ายดีกว่า
ครับ
อย่างด้านท้ายก็มีเบรก Endless ด้วยถูกไหมพี่
ใช่อันนี้เป็นหก pot
หก pot
หก pot R
ครับผม
Mono Rally เหมือนกัน
Mono Rally
ส่วนมากครั้งหลังเขาจะใส่สี่ สี่ pot กัน
อ่าครับพี่
แต่ครั้นี้เอ่อพี่ทาง
อยากให้เต็มเนาะใช่ไหม
ใช่ทางเอกลาบอกว่า ไปสุดเลย
อ่าใช่ใช่ผมว่าไหนๆก็ใส่แล้วนะพี่เนาะ
อ่า ผมก็เลยใส่เป็นหก pot
ครับผม
จานสามเจ็ดศูนย์นะ
สามเจ็ดเท่ากับข้างหน้าเลย
ใช่
โอ้เท่ากันเลยอันนี้ปั๊มเท่ากันเลยไหมเนี่ยพี่
คือตอนแรก คือตอนแรกอ่ะผมอาจจะใส่สามห้าห้าสี่ pot
อ่าครับครับ
แต่พี่เขาบอกว่า ไหนๆเอ็งใส่แล้วไปให้สุดเลย
ไปสุดใช่ใช่ใช่ไปสุดเลยแล้วราคาเบรกหลังมันจะแพงกว่าป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ราคาหน้าหลังเนี่ยเท่ากันมันจะมาแพงนี้
อ๋ออ๋อเพลงตัวเบรกมือไฟฟ้า
ใช่ อันนี้ก็สองแสนกว่าเหมือนกัน
อ๋อ โหสุดยอดราคา
คือคือคือไอตัว
ใช้ได้เลย
pot ข้างในมันจะเล็กกว่า
ครับ ครับผม
แต่ทีเนี้ยราคามันก็ไม่ต่างกันหรอกไม่หนีกันเลย
อ่าครับผมอืมถ้าเกิดมันขยับขึ้นไปอีกมันจะเป็นตัวไหนอะพี่ Endless
อันนี้เหรอเป็น mono เป็น
ใช่
mono ที เอ
ที เอ ต่างต่างยังไงกว่าไอตัวเนี้ยพี่
ที เอจะไม่มีแป๊บนี่
อ่าฮะ
แป๊บไม่มี
อ่าครับผม
อ่าแต่ตัวนี้มันจะมีแป๊บ
อ่าฮะ
ตอนแรกก็จะสั่งตัวนั้นแหละแต่ผมดูแล้วผมชอบตัวนี้มากกว่า
ครับ ครับผมซึ่งถ้าตัว ที เอ จะแพงกว่านี้อีกเหรอพี่
แพงแพงกว่านี่หมื่นห้า
อ๋อก็ไม่ก็ไม่เยอะมาก
ใช่หมื่นห้า
ครับผมก็คือจะไม่มีแค่ไอตัวตัวนี้
แป๊บไม่มีแป๊บจะไม่มีใช่
ตัวนี้ แล้วมันต่างกันไหมพี่ตัวสี่คาลิปเปอร์
สีคาลิปเปอร์ใกล้เคียงกันแต่ก็สีไม่เหมือนกัน
ใกล้เคียงกัน ไม่เหมือนกันอีกอ๋อคือถ้าเกิดแพงกว่ามันก็จะอีกแบบนึงนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มี
อ๋อไอตัวที่ไล่ระบบน้ำมันอะไรถูกไหมพี่อ๋อ
ใช่มันจะไล่ข้างหลังอ่า
อ๋อก็จะแตกต่างกันแล้วมันมีเหนือกว่าตัว
ใช่
ที เอ อีกไหมพี่พี่อีก
มีเหนือ ที เอ ไหมมีแต่มันจะเป็นพวกแบบเป็นรูๆอ่ะ
อ่ะฮะ อ๋อเหมือนผมเคยเห็นเหมือนพวกอ่า feel รถแข่งใช่ไหมใช่ไหม
อาสามห้าใช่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 
ที่เขาจะเป็น Endless ก็จะเป็นรูรูระบายความร้อน
อ่านั่นคือจะ light คือจะ lightweight อีก
อ๋ออันนั้นก็อีกระดับหนึ่ง
ใช่ลูกสูบข้างในก็จะต่างไปอีก
โอ้โหเอาจริงเบรกเขาก็เยอะเหมือนกันนะ Endless
โอ้เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ใช่ใช่สเปคเยอะมาก
เยอะมาก ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างช่วงด้านท้ายเพิ่มนั้นเพื่อนว่าจะมีอะไรบ้างอย่างด้านท้ายมีทำอะไรบ้างครับพี่อีก
ครับ คันนี้อ่าคันนี้เป็น Alphard เนาะ
อ่ะครับผม
แต่กันชนหลังเป็น Vellfire
อ๋อนี่คือพี่เปลี่ยนเป็น Vellfire เลย
ใช่
อ๋อมันต่างยังไงพี่อธิบายหน่อยครั้ง
ก็ตัวกันชนจะไม่เหมือนกันเนี่ย
อ่ะครับพี่
มันจะเป็นไฟตั้ง
อ่ะฮะ
แต่ถ้าเกิดไอผ่าเอาผ่านจะมีแค่นี้
อ๋อนิดเดียวเนาะ
ซึ่งซึ่งกันชนเอาผ่านมันอยู่แค่นี้เอง
อ่ะครับพี่ครับพี่
พี่มองว่ามันมันมันลอยไงก็เลยเปลี่ยนเป็นกันชน
อ่ะครับผม
Vellfire
อ๋อ
สวยกว่า
แพงไหมพี่ตัวกันชนท้าย Vellfire
กันชนสี่หมื่นกว่า
โอ้โห ราคาตึงอยู่นะเพื่อนนะเฉพาะกันชนท้ายนะยังไม่รวมพวก
ใช่ ไม่รวมคาร์บอน
accessory ของแต่งเลยนะโอ้โห
ใช่ไม่รวมไฟ
อ๋อนี่คือพี่อิกใส่ไฟหลังเพิ่ม
ใช่
อ่าครับผมแล้วก็จะมี diffuser ที่เป็นคาร์บอนนะครับทุกคนอีกหนึ่งชิ้นนะเพื่อนเอ้ยผมแอบเห็นท่อ
คาร์บอนอ่า
พี่อิกทำท่อมาเหรอ
<laughs> ใส่ปลายท่อเฉยๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ปลายท่อใช่ป่ะ
ครับ
diff ตรงนี้จะบวม แต่อันนี้เป็นเป็นไทเทเนียมอันนี้ทำโปรโปรดักเกอร์มา
อ๋อ ถ้า ถ้าถ้าเกิดไม่ใส่มันก็จะไม่เห็นท่อป่ะพี่ใช่ป่ะ
คือไม่ใส่อ่ะ มันจะวนอยู่ตรงนี้
อ่าครับพี่
พอวนตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะละลาย
เอาเหรอ
ใช่ครับผมเลยต้องทำ
อ๋อโอเคอันนี้ผมอยากรู้พี่ปกติคนขับเอาผ่าเขาเปลี่ยนท่อไหม
เปลี่ยนท่อไหมส่วนมากไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนใช่เออผมก็เห็นแบบเดิมๆใช่ไหมพี่แล้วก็จะเป็นแบบ
ใช่ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยน
มีใส่แค่ดิฟใช่ไหมเออแต่อันนี้พี่อีกเปลี่ยนท่อมาเลยเนาะ
มันไม่ได้เปลี่ยนใส่ข้อไปเฉยๆเอง
อ๋อคือเหมือนแบบใส่แค่ตัวตัวพักใช่ไหม
ข้อไม่ให้ตัวไอเสียมันวน
อ๋อ
เพราะว่าเราใส่สเกิร์ตเพิ่มไง
โอเค โอเคแต่ว่าเสียงก็ไม่ได้ดังขึ้นใช่ไหมพี่
ไม่ดังไม่ดังครับ
ไม่ดังโอเคประมาณนี้แล้วชุดท้ายมีอะไรอีกไหมพี่
ถ้าก็มี ducktail
ducktail
แล้วก็จะมีไฟเอเวส
อ๋อนี่คือติดตั้งเพิ่ม
นี่ญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้ก็หมื่นกว่าบาท
โหเฉพาะ
<laughs>
ไฟเบรกดวงที่สามนะ
ใช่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 
อันนี้นะ โอ้โหแล้วก็จะมีตัว ducktail นะครับคาร์บอน
ใช่
อ๋อถ้าเกิดไม่มีมันก็จะดูโล่งใช่ป่ะพี่
ตรงนี้มันจะดูไม่เต็มไง
เออมันจะดูโล่งไปเลย
อันนี้เราก็ปั้นขึ้นมาทำใหม่
อ๋อโอเคไฟท้ายไม่ได้แต่งนะพี่อีกเนาะ
คล้ายๆเดิม
ไฟท้ายเดิมท้ายเดิมก็หล่ออยู่นะทุกคนนะ
ครับ รอรอ
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมดูภายในต่อเดี๋ยวพี่
ได้ครับ
อ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายใน
ภายในก็จะมีนี่ อ่ะมันจะมีไฟตรงนี้ของ Valenti Japan
อ๋อนี่คือพี่ใส่เพิ่มเหรอ
อ่าเปิดปุ๊บมันก็จะติดไง
อ๋ออันนี้คือเหมือนเป็นพวก accessory เพิ่มใช่ไหมพี่
ก็เวลาเราเปิดกลางคืนใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เรามองข้างหลังเนี่ยคนมันจะเห็นไงว่าเราเปิดประตู
อ่า
คือถ้าเกิดเปิดอย่างเงี้ยมืดๆอ่ะเขาไม่รู้นะว่าเปิดประตูอ่ะ
อ๋อ อ่าครับ ครับพี่ อ่าครับพี่อ๋อโอเคโอเคก็คือเป็น ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มนะแล้วอย่างข้างในมันสามารถแต่งอะไรได้อีกไหมพี่
ครับ คือตอนนี้คันนี้ก็จะใส่เป็นอ่าเป็นหัวเกียร์
ตอนนี้ อ๋อพี่เปลี่ยนหัวเกียร์แล้วเหรอ
หัวเกียร์คริสตัล
อ๋อครับผม
อ่าแล้วก็จะมีกล่องกล่องดูทีวี
feel ก็อารมณ์เหมือนพวกบีเอ็มเลยนะ
Android YouTube
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็จะมี ประตูดูดคันนี้มีประตูดูด
ประตูดูด อ๋อคือใส่ประตูดูดคู่หน้ามาถูกไหมพี่
ใช่
โอเคครับผม
แล้วก็เนี่ย Exclusive Lounge มันจะเป็นลายไม้อย่างนี้เห็นไหม
อ่า
ปกติถ้าเกิดตัวธรรมดาเนี่ยเป็นดำ อันนี้ลายไม้
ครับผม อันนี้คือความต่างกันถูกไหมพี่
เนี่ยลายไม้หมดเลย ใช่แล้วก็เป็นโครเมียมสีเงิน
อ๋อจะเป็นโครเมียม
ทั่วไปมันก็จะเป็นสีทอง
อ่าครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเบาะด้านท้ายดีกว่า
เบาะด้านท้าย
ต่างกันไหมพี่กับ Vellfire
ต่างครับมันจะไม่มีทางเดินเห็นไหมพอเป็นตัวเรา แล้วก็จะมีแท็บเล็ตบังคับทุกอย่างเลยม่านเมินทีวงทีวีบังคับจากตรงนี้ได้เลย
อ๋อ เหมือน Exclusive เราเขาจะหรูกว่าป่ะพี่ใช่ป่ะ
หรูกว่าเนี่ยมีที่วางแก้วด้วย
หรูกว่า อืม แทบจะไม่ต้องทำเลยเนี่ยไปนะ
แล้วก็มีโต๊ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยข้างในเนี่ย
เออ
เนี่ยมีโต๊ะกินข้าว
อ๋อโอเคพี่
อ่า
ถ้า Vellfire คือไม่มีเหรอ
ไฟไม่มีไม่มี
มีไหม อ๋อ Vellfire ไม่มีจะมีเฉพาะ Exclusive เรา
ใช่
และข้างในนี่คืออนาคตจะมีทำอะไรได้อีกไหมนะพี่
ก็มีครับแต่ผมค่อยๆทำ
มีใช่ไหม อ๋อเอาจริงเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วถูกป่ะพี่เนาะ
ใช่ แล้วก็มีจำโบง เจ บี แอล
ลำโพง เจ บี แอล ที่ให้มาถูกไหมพี่
ใช่ ของเราใช่
อ๋อของเราก็คือให้ เจ บี แอล มาเลย
แล้วก็จะเป็นหนังนับป้าเนี่ยลองจับดูมันนุ่ม
อ๋อหนังนับป้า ก็คือ Nappa ทั้งตัวนะพี่เนาะ
ทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยดีกว่าเออทั้งคันเลย
เบาะสามแถวเป็น Nappa หมดเลย
Nappa หมดเลยโอเคภายในประมาณนี้เครื่องมีทำอะไรอีกไหมพี่
เครื่องไม่ได้ทำครับเดิมๆเลย
เครื่องเดิมเนาะ
ใช่
ครับผมและอย่างคันนี้ของแต่งเบ็ดเสร็จราวๆประมาณเท่าไหร่อะพี่
น่าจะล้านหนึ่งนะ
ประมาณล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
โอ้โหล้านหนึ่ง
น่าจะเกินแหละ
เฉพาะล้อเบรกยางโช้คก็ล่อไปเกือบล้านแล้วถูกไหมพี่
ใช่ คือล้านหนึ่งเนี่ยราคาต้นทุนผมนะ
อ่าครับโอ้
ไม่ใช่ราคาคือผมมาทำร้านตกแต่งเอาผ่านเนาะ
อ่าครับพี่ ครับ
ผมก็อันนี้คือราคาที่ผมเอาเข้ามาเอง
แล้วถ้าเกิดราคาราคากลางที่ลูกค้าจะต้องแต่งตามพี่
น่าจะล้านบวกครับ
โอ้โหล้านบวกนั้นเพื่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
ดูเหมือนจะไม่เยอะนะพี่เองเนาะ
เหมือนดูเหมือนไม่เยอะ
ใช่ดูเหมือนจะไม่เยอะแต่ผมบอกเลยเฉพาะเบรกอะกับล้อแล้วช่วงล่างอะก็เกือบล้านแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
และอย่างคันนี้อนาคตมีจะทำอะไรอีกไหมพี่
ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉมทั้งชุดแต่งทั้งคัน
อ๋อเป็นตัวไหนอะพี่
นี่คือ อันนี้คือ step แรก
อ่าครับผม
อ่า
เออผมถามต่อดิพี่ตอนนี้อ่าเอาผาดตัวใหม่อะพวกของแต่งมันมีเยอะไหมพี่ชุด body part อะ
ครับ เยอะไหม เยอะมาก
เยอะมากใช่ไหม
ครับ
ตัวใหม่เนาะ
เยอะเยอะเยอะ
ตัวใหม่เยอะมาก โอเคนี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามาดูอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว Alphard สี่สิบ ตัว Exclusive เรานะเดี๋ยวให้พี่อีกลองฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่อเพื่อนๆอยากจะสั่งของแต่งพี่
ครับ ก็เพจผมก็นี่เลยเวลไฟเอาผ่านนี่
อ่าครับผม
ครับผมเนี่ยนะตามนี้เลย
ขอตามนี้เลย
search search ใน Facebook เจอเลยครับ
ครับผมปกติถามนิดนึงพี่ของพี่รับสั่งของแต่งอะไรบ้างอะพี่
ก็รับสั่งของแต่งญี่ปุ่นด้วยครับ
อ่าครับผมเกี่ยวกับ
อ่า ทุกอย่าง
Alphard
เอาผ่านหรือรถรุ่นอื่นก็ได้
อ๋อ
ได้หมดจากญี่ปุ่นอ่าครับผม
ครับผม ครับแต่ว่าพวก body คาร์บอนก็คือสามารถสั่งได้หมดถูกป่ะพี่
อ่า body คาร์บอนนี่คือผลิตที่ประเทศไทยครับ
อ๋อก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้ตามแต่ถูกไหมพี่
ได้หมด
ได้หมดเลยโอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่อีกสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผมครับผม
ทีนั้นเพื่อนคลิปนี้เราพามารับชมนะครับรถใหม่ของพี่อีกนะสำหรับใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้บอกเลยคันนั้นก็สุดไม่แพ้คันนี้นะเพื่อนนะคลิปนี้จัดให้นะเป็น Alphard ตัวใหม่นะตัว สี่สิบ Exclusive เราก็แต่งเต็มเลยเพื่อนนะ บอกเลยโคตรสวยครับทุกคนนะเอาเป็นว่าใครที่ขับตัว Exclusive เราอยู่ก็ลองดูคันนี้ได้นะเพื่อนนะรับรับประกันเลยว่าของแต่งนี่คือแบบโคตรสวยเลยเพื่อนนะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถยี่ห้ออะไรก็สามารถกดติดตามกันมาได้นะหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีรถสวยๆก็สามารถส่งรูปกันมาได้ที่เพจ Ball VCK นะครับวันนี้ขอตัวลาไปครับผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.